ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เป็นประเด็นสงสัยในเรื่องคุณสมบัติการสมัครรับเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ประเด็นสงสัยก็คือ กรณีที่นายกหรือสมาชิกเนี่ยเคยถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ ซึ่ง มีการ สั่งให้พ้นจากตำแหน่งโดยนายอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะสมัครรับเลือกตั้งอบต.ในครั้งนี้ได้หรือไม่นะครับ ในประเด็นนี้นะครับใน กฎหมายในพระราชบัญญัติเลือกตั้งท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 เนี่ยนะครับ เขาได้กำหนดลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งไว้ในมาตรา 50 นะครับ ในมาตรา 50 ในประเด็นเกี่ยวข้องในวงเล็บ 24 เคยถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งใดๆในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบของทางราชการหรือมติคณะรัฐมนตรีอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงและยังไม่พ้น 5 ปีนับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งจนถึงวันเลือกตั้ง ในข้อนี้นะครับ เคยถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับก็ถือว่า เป็นที่สุดแล้วนะครับคำสั่งของนายอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัด จะต้องรอให้พ้นจาก 5 ปีก่อนนะครับนับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งจึงจะลงสมัครรับเลือกตั้งได้นะครับ ต่อมาในข้อ 25 เนี่ยเคยถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งใดๆในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะทอดทิ้งหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามหน้าที่และอำนาจหรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยหน้าที่และอำนาจหรือประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิภาพของประชาชน หรือมีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียแก่ศักดิ์ตำแหน่ง หรือแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือแก่ราชการและยังไม่พ้น 5 ปีนับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งจนถึงวันเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นในข้อ 24 และ 25 เนี่ยจะเหมือนกันนะครับถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ยถือว่าเข้า หลักเกณฑ์ลักษณะต้องห้ามใน2ข้อนี้จะต้องรอให้ครบ5ปีนับจากวันพ้นจากตำแหน่งก่อนนะครับ จึงจะลงสมัครรับเลือกตั้งได้นะครับ